อันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนเรา ชื่อไออาร์ต มันเป็นเกย์อะ ปกติมันก็แต่งชาย และขอบอก หล่อมากกิโลกรัม คือถ้าใครไม่รู้ก็เคลิ้ม แต่ถ้ารู้ก็วายวายมายมก นี่มันแอบนี่หว่า อะไรเงีย แต่นิสัยมันดีนะ ถ้าอ่านเจออย่าว่ากันนะอาร์ตคือมันก็เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ที่แถวแถวบางแค ที่นักศึกษาเยอะๆเพื่อนเราเรียน มอที่ขึ้นต้นด้วยสอลงท้าย มอ อะ คิดเอานะ คือมันเช่าชั้นบนสุดเพราะไอ้ความที่เป็นคนรักสันโดษของมันนี่แหละที่ทำให้มันเจอดี วันที่เกิดเรื่องเป็นวันพระ มันนอนตอนโพล้เพล้ซึ่งเป็นเวลาห้ามนอน คือมันจะไปเที่ยวผับมันเลยนอนเอาแรงก่อนระหว่างที่มันนอนน่ะ มันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะ มันเห็นผู้หญิงอยู่บนเพดาน ลักษณะ คือเห็นแค่ครึ่งตัวโผล่มา ผมยาวปรกมาเกือบถึงหน้ามัน แล้วมีเสียงโดยที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ขยับปาก บอกว่าขอนอนด้วย ข้างบนมันหนาว แล้วด้วยความที่มันเป็นคนไม่กลัวผี คิดว่าตัวเองฝัน มันก็บอกว่ามานอนสิ ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆปล่อยตัวลงมาค่อย ที่นอนที่มันนอนมันบอกว่ามันยวบยวบด้วยนะ ระหว่างที่จะหันไปดูว่าเป็นใครมันบอกว่าหันไม่ได้เหมือนโดนตรึงเอาไว้ และผู้หญิงคนนั้นก็ชวนคุย และเหมือนขอด้วย แต่ด้วยเพื่อนเรามันไม่ชอบ ยอ มันเลยปฏิเสธไป ผู้หญิงคนนั้นก็เลยชั่วโมงว่าเป็นผู้ชายที่ดีนานอไมยมกเห็นที แล้วก็หายไปโดยลอยไปที่เพดาน จังหวะนั้นนาฟิกาที่มันปลุกไว้ 1 ทุ่มครึ่งก็ปลุก กริ้งมันบอกว่ามันเห็นทุกอย่างปกติ แสดงว่ามันไม่ได้ฝัน มันเลยไม่ไปแล้วเที่ยวผงเที่ยวผับ วิ่งไปบอกยาม แต่ยามบอกว่าเพิ่งมาอยู่เลยไม่ค่อยรู้เรื่องนี้ ระหว่างนั้นมีแม่บ้านคนนึงเดินมาแล้วได้ยินเลย ชวนมันไปคุยที่สวนหลังอพาร์ตเมนต์ บอกว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งฆ่าตัวตายโดยการลงไปในอ่างเก็บน้ำบนอพาร์ตเมนต์ เพราะน้อยใจแฟนปันใจให้ ยอ อื่น ป้าเป็นคนทำความสะอาด บอกว่าใส่ชุดอนอนสีขาวใช่มะ ก็ตรงทุกอย่างนะกับที่เพื่อนเราเห็น ป้าเขายังบอกอีกว่า ที่นี่มีชายหนุ่มหลายตาย คืออยู่ดีๆ นอนอยู่ก็ตาย ประมาณศพละ ปี และก่อนที่จะตายส่วนใหญ่บอกว่าฝันเห็น ยอ มานอนด้วย และขอ เพื่อนเรามันก็ถึงบางอ้อ แม่บ้านเขาก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้จะบอกเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาทำพิธีเชิญวิญญาณจะดีกว่า เรื่องมันก็มีเท่านี้ ตอนนี้เพื่อนเราก็ย้ายออกมาแล้วไม่ใช่กลัว มันจบการศึกษา และได้งานทำณต่างจังหวัด และมันก็ยังทิ้งท้ายว่า เห็นมะ ว่าการเป็นเกย์มันดีอย่างนี้นี่เอง ไม่งั้นมันคงหลายตา